นายได้ยินอะไรนะนะ อะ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 ไรนะเธอจะให้แบบนั้นจริงๆเหรอ ฮ่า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 ไม่รอดแน่เพื่อนไหนๆเพื่อนก็พูดแล้ว เฮ้ยดูท่าไม่น่ารอดโอ้โห เงินในกระเป๋าตังค์หมดตูดแทน โอ้โหได้ยินแค่นั้นก็ปวดใจแล้ว เออเออเออให้ก็ได้ ฮิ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 โดนโดนหลอกแอบดูโดนหลอกแอบดูและโดนเสียตังค์คูณสอง เอิมพอดีว่าฉันไม่ค่อยว่างนะขอขอเอาไปก่อนแล้วกันนะเออเอิมอืมก็ได้ก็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 ได้ พวกนั้นเขาวาร์ปออกเลยเหรอ อืม มาอยากได้อะไรเนี่ยโอ้โหดูท่าจนแน่เลยวันนี้ เออฉันขอเปลี่ยนชุดใหม่แล้วกันนะ ชุดนี้ ลูกค้าน่าจะชอบเยอะ แล้วก็ขออนุญาตถอด ถอดรองเท้า เออเออ ฉันว่า มีสอยฉันหมดตูดเรามาจากเพื่อนแน่เลยโหโดนหลอกมาอีกคนนึง ถึงว่าจะเป็นเพื่อนกันแต่นานๆทีซื้อให้แหละมั้ง อืม แอบเซอร์ไพรส์ดีกว่าพี่ขอจ่ายตังค์หน่อย มา แอบเซอร์ไพรส์ดีกว่า แอบเซอร์ไพรส์ วันวาเลนไทน์เอ้ยทำไมชุดมันร่วงอย่างนี้ล่ะสงสัยต้องเก็บให้แล้วเอาแต่แขนไม่ได้ขอโทษนะเพื่อน อุ้ยของ อุ้ยค่ะน่ารักจังเลยสงสัยมีคนเสียตังค์แล้วเอิมไปดูหน่อยดีกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย โอ้โหชัวร์ น่ารักขนาดนี้ มาเอาเลย ไม่รอดแน่เพื่อน โอ้โห อ่ะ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 วันวาเลนไทน์ทีอ่ะเอาไปจ่ายตังค์ให้ด้วยนะเพื่อนโอ้โห วันวาเลนไทน์ทีนี่เสียตังค์เยอะเชีย อ๋อนี่เสื้อนี้ก็สวยขอเปลี่ยนเสื้อหนาวเลยแล้วกัน หูนี้ก็สวย เออ ดูถ้ามีคนให้ถือด้วยถือให้หน่อยอยากได้ขอนะโอ้โหพอพอ พอๆกันเลยเนี่ย อันนี้ อันนี้เยอะเกินไปนะคะขี้เกียจคิดเอานี่ไปเลยครับ เอานี่ไปเปลี่ยนนะ thank you นะฝากถือหน่อย อืม รู้สึกเงินในกระเป๋าตังค์รั่วไหล เหมือนว่าคุณจะเป็นอีกคนนะคะที่เงินหมด โอ้โห ชัดเจนอีอี ทุกคนอย่าหลอกเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนน้อยใจ เหมือนเดี๋ยวเพื่อนน้อยใจเหมือนเฮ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  มูฮาฮา ทุกคนฉันน่ารักไหมเอาอันนี้ด้วย ชึบ ชึบเสื้อหนาวเฮ้ยนี่ก็น่ารัก มา อันนี้ก็น่ารัก ที่ปิดผ้าม่านเล่นซะหน่อย อย่าเพิ่งเล่นสิเงินฉันกำลังฟาร์มอยู่เฮ้ยน่ารักใช่ไหมเลยฉันเหมือนเยติเลยแฮะ ฉันแอบเซอร์ไพรส์เขาดีกว่าถือให้หน่อยได้ไหมอ่ะขอไปเดินเล่นหน่อยได้ไหมโอ้โหมีหวังเสียตังค์เพิ่มแน่ อีอี เอ็ม เอ็ม เดี๋ยวไปร้านอื่นแล้วกันนะ เออไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วล่ะ มา โอ้โหถือกระเป๋า หนูต้องถือกระเป๋าให้อีกไป ขอดูอีกร้านหนึ่ง เดี๋ยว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 ใจเย็น เฮ้เฮ้เฮ้ ดูเล่นแค่ดูเล่นหน้าไม่ซื้อหรอก เสื้อหมีก็น่ารักแฮะ ขออีกอันนึงแล้วกันนะเพื่อนคงไม่ว่าหรอก ถามเพื่อนยังฮะ ไม่ถามหรอกจ้า ครั้งนี้ซื้อเองจ้า เอืมเชื่อได้ปะเนี่ยเชื่อได้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแอบเซอร์ไพรส์ดีกว่าร้านนี้มีกล่องเซอร์ไพรส์ด้วยนะเอิมทำไมเขาเดินไวจัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืมเขาชอบน่าจะชอบสีฟ้ากว่ามั้ง มา แอบไปดีกว่า เอิมปล่อยเขาเดินไปเล่นเล่นเล่นเดินไปเดินมาก่อนก็ได้มั้ง ไม่ค่อยปลอดภัยกับเงินกระเป๋าตังค์เลย ฮิฮิเพื่อนเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงให้เล่นทั้งทีก็ต้องใช้ให้หนักจัดหนักจัดเต็มไปเลย อะไรติ๊งหนิ่งทำไมฉันซื้อของมาแล้ว งั้นทุกคนฉันจะแอบ ไปที่ร้านสเก็ตบอร์ดโดยที่เพื่อนไม่รู้ตัวนะ มานี่ฉันน่ารักไหมทุกคนถามอีกแล้วน่ารักดีนะ ไม่มีใครไปชมน่ารักฉันก็จะบอกฉันว่าน่ารัก อืม ผู้ชายต้องชอบสีดำแน่ๆเลยเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ชึบเรียบร้อย เดี๋ยวไปเจอกันที่ตรงนี้นะสงสัยป่านนี้เพื่อนรอนานแล้วแฮะ นั่งรอสบายสบายรอเฮ้ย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 กระเป๋าวักแล้วเฮ้ยกระเป๋าวัก นั่งตรงนี้รอก็ได้มั้งไม่มีใครให้รอ จะเอ๋มาแล้ว ฉันมีของขวัญให้เธอเอิมฉันก็มีเหมือนกันน่ะโอ้โหเอามาจากร้านเดียวกันเลยป่ะเนี่ย กับกล่องอ่ะใช่แต่ว่า ของอะไม่ นะคิดว่าเพราะว่าผู้ชายไม่น่าชอบของของนั้น อันนี้ฉันให้เธอฉันก็ให้เธอนี่เฮ้ยชุดน่ารักจังเลยเฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้โห ใส่ชุดนี้เลยเฮ้ยเสื้อนี้ก็เจ๋งดีนะเพื่อน นี่ซื้อของฉันก็จะให้เธอฟรีเพราะว่าซื้อของให้กันเยอะแล้วพี่ เออ มาต่อไปไปกินข้าวปาร์ตี้กันเลยปาร์ตี้กินข้าวเป็นเพื่อน เป็นกลุ่มเพื่อน มาดีใจจังได้ของขวัญ ฉันยังจะมาเอิมช่วงนี้ฉันขอไปปัสสาวะหน่อยนะ เอิมก็ได้แป๊บนึงนะ ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเซอร์ไพรส์เขา ชึบเหลือกล่องของขวัญสีเขียวเอาเป็นสีเขียวเลยสวัสดีทำไมพี่เขาแต่งตัวตัวแบบนั้นน่ะ เอาเป็นเสื้อนี้แล้วกันนะ เออเออเออฉันไม่ได้อยากใส่จ้าเปลี่ยนให้ก่อนเปลี่ยนก่อน นี่ นี่มีรองเท้าให้ด้วย เอาแว่นให้ด้วยก็ได้ หยอกเล่นใครมันจะไปอยากใส่แว่นเล่า มา ต่อไปก็ไปหา เออเพื่อนเธอไม่อยากไปเหรอเดี๋ยวฉันค่อยไปช่วงนี้ฉันยังไม่ค่อยหิว เฮ้ย เธอแต่งตัวจัดเต็มจังเบอร์รี่อย่าว่าแค่เธอเลยฉันเธออย่าว่าแค่ฉันเลยเธอก็แต่งจัดเต็มเหมือนกัน ฮิฮิฮิ คนเยอะชะมัดเลยฮะ วางกระเป๋าเถอะ ฉันไม่ให้ฉันไม่ถือกระเป๋าเลย โอ้โห เป็นลมกับของก่อน อือหือ ดูของที่ฉันซื้อให้เพื่อนดีๆทั้งนั้น <laughs> ก็ทำเองนี่นาก็ไม่ใช่จะเป็นแฟนกันเองนี่นา <laughs> โอ้โห เอิมแป๊บนึงนะพวกเธอฉันขออนุญาตไปนั่งหน่อย ฉันขอเอิมที่นั่งไม่พอแฮะสงสัยต้องมีคนไม่กินงั้นฉันจะไม่กินให้เพราะฉันไม่ชอบกินอาหาร ฉันจะขอเป็นกั้งแห้ง เดี๋ยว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 กั้งแห้งเหรอเธอ มาเอาของไปให้เลยเซอร์ไพรส์ เอานี่ โอ้โห สวีทกันเชียร์นะโอ้โห มาเรามาสั่งฮอทดอกกัน ขอแฮมชีสค่ะ ชึบ ขอแฮมชีสด้วยค่ะ นี่มันพวกเรามันกินของของฟรีกันนี่นี่หว่า ชึบชึบ เดี๋ยวเอาของไปส่งก่อน โอ้โห กินเหมือนกันเป๊ะเลยนะ โอ้โห ผู้หญิงจัดเต็มใช่นะ โอ้โห แม่ขายยังอยากใส่ด้วยเลย อืม มา ต่อไปผู้ชายขออันนี้สอง โอเค หนึ่ง สอง นี่หนึ่ง หนึ่ง สอง โอ้โห พวกนี้ก็กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอานี่ ว่าแต่อะไรมาเนี่ย เปลี่ยนชุดสิเพื่อน โอ้โห นี่พวกเราเปลี่ยนเกือบทั้งคณะเนี่ย ใส่เสื้อหนาวด้วยหนาว โอ้โห น่ะ ร้อนขนาดนี้ยังจะใส่อีกเหรอ ก็ฉันอยากใส่อ่ะ งาม งาม ว่าแต่ อร่อยชะมัดเลย ว่าแต่อร่อยชะมัดเลยแฮะ งาม สูตร งาม ทำไมเธอซื้อของเยอะจัง เดี๋ยวเธอไม่เยอะได้ไง ฉันไม่เยอะนะ <laughs> ส่วนพวก ส่วนพวกฉันไม่หิวฉัน ฉันแค่มาคุยกันนะ <laughs> ไม่บอกหรอกว่าคุยเรื่องอะไร มีวอลเล่ตรงนี้ เอาให้กินฟรี ติ๊กกิ้วขายที่แจก นาทีจะแจกครับ อันนี้คือแจกเนื่องในวันวาเลนไทน์ อือหือ น่ารักจัง เอ้ยขอบใจนะที่ให้ดู แต่ว่าเอาไปคืนเขาจ้า ไป ไปดูตอนโตกันเลย ปิง